โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีจี้เครื่องรางเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นรองเท้าโล่นั่นเองเนี่ยผมกำลังแบบว่าอยากได้จี้แบบอะไรสร้างโล่แล้วแบบกลับเมืองอะไรประมาณนี้อยู่พอดีเลยนะครับแม่งจะได้เอาไปไว้ใช้คงใช้แข่งอะไรประมาณนี้นะครับคือ skill ของมันนะครับจี้นี้นะครับมันคือคล้ายๆกับแทมโบลีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับคือ นี่นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2นะครับโอกาส 47% นะครับย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวนะครับถ้าย้ายกลับเมืองแม่งโคตรจะดีมากจริงๆนะครับอันนี้ย้ายกลับในแถวก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าแบบได้มีกลับเมืองเนี่ยแม่งโคตรโคตรเจ๋วเลยอะแต่ดีคือมันมีชาร์จโล่นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส 50% นะครับชาร์จโล่สูงสุด2ขั้นเลยนะไม่ใช่ขั้นเดียวนะครับ ชาร์จ2ขั้นนะครับมันดีตรงนี้แหละนะครับผมชอบตรงนี้นะครับก็ถามว่าหาไหมก็จะพลาดได้หรอครับ ก็ของดีมาขนาดนี้ครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าเราต้องหาอะไรบ้างนะครับผมต้องใช้ S ทั้งหมด4อันนะครับเพื่อมาแลกเป็นรองเท้านะครับแล้วก็ มี buff อะไรไหมไม่มีอะไรให้เนาะ ไม่มีออฟแถมอะไรให้นะครับแล้วมี1มิถุนายนนะครับรับ100ลูกอมดาวนะครับเมื่อ login แล้วก็มี100ผงผลึกนะครับแล้วก็วันที่2มิถุนายนนะครับจะได้100เพชรนี่ครับแล้วก็วันที่3นะครับจะได้ buff 30เพชร5วันนะครับแล้วก็ รับ อัญมณีเพิ่มทุกค่าสถานะเมื่อ login อันนี้น่าจะเป็น เพิ่มทุกค่าสถานะ1หรือเปล่า <laughs> มันชอบแจกอยู่1อยู่ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มหากันดีกว่าโอ้ยมีเติมแล้วก็แจกด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเห็นมันเติมแล้วมันก็แจกอยู่ นี่ถ้าคุณเติมนะครับบัตร VIP ตัวเพชรนี่คุณจะได้ A บวกด้วยนะครับสุ่มถึง1คูณ4นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มหากันเลยดีกว่านะครับก็ตอนนี้ผมมีอยู่ 104,000 นะครับเพชรนะครับโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันว่าผมจะปิดไปเท่าไหร่เนี่ยมีเพชรให้รับไหม โอเคไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มหากันก่อนนะครับผม แฟบนะครับ มีอะไรในร้านค้าลึกลับไหม ร้านค้าลึกลับโอ้มีแสงมาไอ้นี่ยังไม่มานะครับไอ้ยังไม่บ่ายสองนะมันเลยยังไม่โผล่มานะครับ ชึบมาเดี๋ยวไปต่อดีกว่านะครับผมไม่มีอะไรให้เติมหรอกนะครับสำหรับผมอ่ะ โอ้ย ไป ขอ A บวกหน่อย A บวกเหมือนจะใช้กี่ชิ้นวะ2หรือ3ชิ้นก็ไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ดูไม่ทันเหมือนกัน เฮ้ยเพื่อน ชึบชึบ หมดแล้วเหรอ เหมือนจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมเอานี่ไงยังไม่หมดนะครับ A บวกมาหน่อยได้ A บวก1ชิ้นครับสวยนะครับ สวยอยู่สวยอยู่นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่ นี่ไงมันยังมีพวกซ่อนแอบซ่อนอยู่เนี่ยมันยังมีพวกแอบซ่อนอยู่นะครับ หมดยัง ผมลองหาต่อก่อน นะครับน่าจะมีต่ออยู่หรือเปล่า อ่ะโอเคหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับน่าจะ2ชิ้นมั้งใช่ไหมหา2หา A3 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาไปกันเลยนะครับ มา ดอกแรกเป็นยังไงเรา เงียบกิ๊บ <laughs> A บวกมา โอ้โห ขอ A บวกหน่อยครับA ก็ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย A บวก โหได้ A วะ นึกว่าจะได้ A บวกสักชิ้นหนึ่งอ่ะ A ก็ออกง่ายอยู่ ไม่ได้ออกยากขอ A บวกหน่อย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีในร้านค้าลึกลับหรือเปล่าวะ แต่ไม่เอาแสงมาขายก่อนเลยอะร้านค้าลึกลับอะ อะไรกันมันวะ ต้องรอแสงหมดใช่ไหมผมคิดว่าต้องรอแสงหมดอะ A บวกถึงจะมาขายน่าจะประมาณนั้น บางทีมันก็ชอบทำสไตล์นั่นน่ะ GM อ๋อ ครบแล้วเหรอโอเคครบแล้ว ไม่ได้เลย ขอ A บวกหน่อยนะครับใช้4ชิ้นเองนะไม่ได้ใช้5นะ แต่ผมว่า4ชิ้นนี่ก็น่าจะยากอยู่ อันนี้ก็ยังมีแสงป้องกันเหมือนเดิมถ้าใครจะซื้อก็มาซื้อได้นะครับ ผมไม่ซื้อหรอกผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบ ผมว่าป้องกันมัน ทุกวันนี้มันไม่ค่อยได้จำเป็นมากขนาดนั้นผมก็เลยไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ โอ้ยเพื่อนออกหน่อยเฮ้ย A บวกอะ A บวกหน่อยขอแสงหน่อย ไม่มีแสงโผล่มาเลย ขอแสงหน่อยครับ ไม่มีแสงจ้า มา มาหน่อยไม่มาจ้า <laughs> ยังชิ้นหนึ่งอยู่นะตอนนี้นะครับยังได้ชิ้นหนึ่งอยู่นะครับ ออกยากเหมือนกันนะครับ เฮ้ยมาหน่อยเพื่อน โอ้โหไม่ได้เลย ตอนนี้นะครับ มันต้องมาสักชิ้นแล้วละมั้ง 1,000 ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ก็อยากได้แค่ชิ้นเดียวอยู่นะครับทุกคน โอ้อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันออกยากจังครับ มาหน่อย ไม่ออกเลยฮะ เอบวกกับเพื่อน ชิบหายละ ชิบหายได้ชิ้นหนึ่งโอเคสวย เฮ้ยมันต้องมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ไอ้สัตว์ <laughs> นึกว่าใช่ โอ้ไปต่อนะครับมา ยังได้2ชิ้นอยู่นะ ครับตอนนี้ผ่านไป 1,500 เพชรแล้วนะครับผมก็ไวเหมือนกันนะเนี่ยสุ่มแป๊บเดียวเองนะครับ โอ้โห เฮ้ย มาสักชิ้นเถอะ A บวกอะ ตอนนี้เรายังขาดอีก6ชิ้นนะครับแล้วเราก็จะปิดอีเวนต์นะครับมาไปต่อนะครับตอนนี้ ขออีก6ชิ้นนะครับเหมือนจะไม่เยอะแต่ก็เยอะอยู่นะA บวกมา ขอ A บวกหน่อยครับ A บวกครับ เอ้ยเพื่อนไม่ลุ้นเลยนะครับถ้าไม่ได้ A บวกไม่ลุ้นเลย มึงกดไปเถอะนะครับ ขอ A บวกหน่อยได้ไหม A บวกสวยนะครับ3ชิ้นแล้วนะครับตอนนี้ นะครับขาดอีกเท่าไหร่วะ ขาดอีก5ชิ้นนะครับตอนนี้ มา A บวกมา ขอ A บวกนะครับ A บวกครับโอ้ย เฮ้ยมันต้องมาแล้วอะไรกันครับเนี่ย ใครไม่หานี่พลาดนะจี้นี้บอกเลยนะครับว่ายังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับมันมีดีตรงที่ชาร์จโลนแหละแต่ก็เล่นได้ไม่ด่านไม่เยอะหรอกนะครับก็เอาสมมติจะเอาไปเล่นวิกก็ได้ก็พอได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าล้มมันเอาไปเล่นด่าน arena มากกว่าถ้าเล่นด่านอื่นก็ต้องเหมาะกับพวกหลุมดงหลุมดำเอาไปอย่างเงี้ยนะครับ มาโอ้ โหไม่ได้เลยไอ้เหี้ย นะครับ มา โอ้โหจบเลย เนี่ยครับ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย 2,500 ละใช่ไหม2,500 ละเพิ่งได้แค่3ชิ้นเองเหรอ ไม่มึงทำไมมึงไม่แบบให้มาเติมเลยวะมึงให้ แสงแล้วมึงรีบขายแสงกันจังวะเฮ้ย อือหือ อือหือ อะไรกันครับไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เงียบจังเลยโอ้ย ไปต่อ นะครับ ขายทิ้งไว้ก่อนนะครับโอเค เอาเมื่อกี้ขายอะไรเมื่อกี้ขายตัวเหรอ อ๋อเมื่อกี้ขายผิดใช่ไหม โอเคนะครับเมื่อกี้ขายการ์ดที่สุด โอเคนะครับเดี๋ยวไปสุ่มต่อก่อนนะครับ มายังไม่บ่ายสองเหรอ ร้านค้าลึกลับก็ยังเป็นแสงเหมือนเดิมไอชิบหายไปเนี่ยครับสุ่มต่อนะครับตอนนี้เนี่ยผมต้องการ A บวกอีก5ชิ้นนะครับเยอะอยู่นะ A บวกมาโอ้ย ขอ A บวกหน่อยครับพี่ A บวกครับ โอ้ทำไมเหมือนจะปิดเยอะเลยอ่ะเอ้ยโอ้กูว่าเกิน 4,000 แน่ๆเลย เฮ้ย เกินแน่ๆมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น มันคงไม่ได้แบบ5ชิ้นในทีเดียวอะไรประมาณนี้หรอกนะครับใน1,000เนี่ยถ้ามันได้ก็เกินไปแล้วนะครับ โอ้ยขอ A บวกหน่อย A บวก ไม่ใช่นะครับโอ้เกิน จะปิดแบบ 2,000 เพชรนี่ <laughs> ไม่ได้บ้างเลยเหรอ เฮ้ยมา เชี่ยเงียบเลยอ่ะทุกคนเงียบเลย โอ้ยต้องมาแล้วเฮ้ยโอ้ย ไอ้ห่าละ มึงมาดิ แม่งได้แต่แสงแต่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยโอ้ย ฉันอยากได้ A บวกฉันอยากได้ A บวก <laughs> ฉันต้องการ A บวก เชี่ยไม่ได้เลย นะครับ เงียบเหงาซะเหลือเกิน 4,000 ละจะ 4,000 ละ โอ้โหจะ 4,000 เพิ่งได้แค่3ชิ้นโอ้ยนึกว่าใช่ A บวกเพื่อน มา A บวกมา ขอ A บวกหน่อย ขอ A บวกหน่อยครับ ไม่ได้เลย โอ้ ใครอยากได้ก็เติมแพ็คไอเนี่ยแพ็คอยู่นะว่าแพ็ค นี่ไงแพ็คเคียเนี่ยมันได้เนี่ย แพ็คอยู่พวกเนี้ย มันแถมมันไหนวะไม่รู้เนี่ยดูเมื่อกี้ดูไม่ชัดเหมือนกัน มันไม่เห็นรางวัลบอกเลยวะน่าจะเป็นอันนี้แหละนี่ไงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ ตั๋วสุ่มฟองสบู่โล่เนี่ยนะครับ1 ถึง 4 อันนะครับสำหรับใครที่จะเติมอยู่แล้วนะครับเติมไม่ได้นะ249 บาทได้เพชรด้วย นะครับ สำหรับใครที่เติมเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะ โอ้ย โอ้โห คืออะไรกันครับเนี่ย คืออะไรกันครับเนี่ย โอ้พี่ก็เงียบเกิน นี่ไงออกแต่ A บวกไปไหนครับ ไม่อยากให้ตกแสนเลยอ่ะโอ้โห เหี้ยเอ้ยมันจะตกแสนแล้วเพื่อน กำลังดูเพชรแสนในแป๊บเดียวไปซะแหละ โอ้เดี๋ยวแต่ A เหี้ย มึง A บวกมึงหายไปไหนเนี่ย โอ้ 4,000มึงได้3ชิ้นไอ้จะบ้าตาย เกินไปแล้วเนี่ย โอ้ยมึงมาเถอะ A บวกอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เงียบมันเงียบซะเหลือเกิน ไอ้ด่าหี แม่เอ้ย มึงจะอะไรกันเนี่ย ไอ้สัตว์กวนตีนกูแล้วบ่ได้จักสินเลย อย่างวะ โอ้ย เกินไป เนี่ยครับ 4,500 เพิ่งจะได้อยู่3ชิ้นไอ้เหี้ย โอ้โห ตอนแรกก็เหมือนจะแบบมาดีอยู่ในแรกๆอะ หลังจาก 2,000 ป่ะ 2,000 ไม่ได้อะไรเลย หลังจาก 2,000 เพชรนานะครับไม่ได้เหี้ยอะไรเลย บ่ายสองยังวะ ยังเนี่ยครับเกือบจะบ่ายสองอะ โอ้ยไปต่อนะครับ ขอหน่อย A บวกอ่ะโอ้ A บวก A บวก A บวกสร้างโล่A บวกสร้างโล่โอ้โห แม่งขาดอีกตั้ง4อันอะ <laughs> ขาดอีกตั้งครึ่งทาง ไอ้ อะไรวะเมื่อกี้ A บวกสวย นะครับมันต้องมาแบบนี้แหละเพื่อนมาอีก2ชิ้นอีก2ชิ้นเอง ขออีก2ชิ้นใช่ไหมผมขาดอีก2ชิ้นใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิด เนี่ยครับผมต้องขาดอีก โอ้โห มึงมาพร้อมกันเลยทีเดียวมา2ชิ้นมาพร้อมกันเลย โอ้ย มา ขายจี้ทิ้งแป๊บนะครับขายจี้ทิ้งแป๊บ พอนะครับไปต่อกันนะครับ ตอนนี้ขาดอีก2ชิ้นนะถ้าจำไม่ผิด2หรือ3ก็ไม่รู้น่าจะ2ชิ้นอะมา โอ้ เฮ้ย ขาดอีกชิ้นนึงขาดอีกชิ้นนึง ขาดอีกชิ้นนึงขาดอีกชิ้นนึงโอ้ยไม่ได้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 เอ้ยชิ้นนึงสวย ไอ้ชิบหายปิดแล้วใช่ไหม อ้าวขาดอีกชิ้นนึงเหรอเอาชิบหายเอ้ยนึกว่าปิดแหละ นะครับขาดอีกชิ้นนึง มา โอ้ยมาหน่อยเพื่อนคนชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง ขออีก1ชิ้นโอ้ขอชิ้นเดียวชิ้นเดียว ชิ้นเดียวโอ้ยชิ้นเดียวเองมันต้องมาจากตรงนี้แหละนะมันต้องมาจากตรงนี้แล้วจังหวะเนี้ยมันต้องมาจาก กล่องของขวัญยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะเพื่อน กล่องของขวัญกูยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะเพื่อน โอ้ ผมหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 5,500 ละ เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยๆเนี่ย 5,500 ก็เอาเรื่องอยู่ก็เอาเรื่องอยู่เอาหมดแล้วเหรอพอไปสุ่มต่อนะครับ อีกชิ้นเดียวเอง ขออีกชิ้นหนึ่งขออีกชิ้นหนึ่งเพื่อน ชิ้นเดียวเท่านั้น เดี๋ยวกูไปเติมแพ็ค290เลยไม่เติมหรอกเนี่ย เพชรแค่นั้นพี่หาแป๊บเดียวก็หาได้แล้วโกเบสครั้งเดียวพี่ก็ได้แล้ว โอ้ยหนอมได้ออกเลยเหรอเพื่อนเอ้ยชิ้นเดียวเอง โอ้ยขอชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง ไอสัตว์นึกว่าได้ <laughs> ไม่ออกแต่เอขอชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งสวยนะครับเกือบเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย5,000 5,900เนี่ย เกือบ 6,000 นะครับปิดไป 5,900 นะครับโอ้ยเดี๋ยวกดผิดนะครับเดี๋ยวซวยนะครับเดี๋ยวไปกดแสงนะครับ อ่ะนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแลกไปเลยนะครับรองเท้าสร้างโล่นะครับโอเคนะครับก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็โดนไปประมาณ 5,900 เพชรนะครับ ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะแต่อันนี้ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะครับร้านค้านะครับช่างหัวมันนะครับก็ เดี๋ยวรอรีวิวกันละกันนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย